อ่าสวัสดีครับตอนนี้มาเบิ่งผู้สาวเวียดนามครับกำลังฟ้อนตอนนี้ลักเบิ่งสาวครับลักเบิ่งสาวครับเป็นจั่งใดครับพี่ น้อง
Áo đen ơi, áo đỏ. Có người yêu chưa?
ตอนนี้โอ้ยผู้สาวเนาะมีแต่พวกแจ่มๆว่าส่ำใด
Noel có người theo chưa? Đấy có.
Em chưa có nhé. สวัสดีสวัสดีสวัสดี เลิกจากเรียนเนาะเลิกจากเรียนเนาะเลิกจากเรียนแล้วก็
เกิร์มึงลืมเลนบ่ มึงลืมเลนบ่
ย่าง ย่างเมือหอพัก
Đâu đi đâu?
กับหมู่เพื่อนฝูงสหายทั้งหลาย
Ngủ thôi.
นี่ก็
Tôi xin, tôi xuống ngủ pốp nhá.
อืม
Tôi xuống ngủ pốp, pốp, pốp.
นี่ก็คือ
Pốp lại đi sang đi
เสี่ยวเนาะ เสี่ยวฮักเสี่ยวฮัก
sang miền Bắc ăn thịt người.
ตอนนี้กำลัง
Có chê quá không?
ซอกหาผู้สาวเนาะเพิ่นว่าตอนแลงวัน
Xin ơi,
มื้อนี้วันวันคริสต์มาสของอันนี้เนาะ
xin. Bây giờ yêu cầu là qua. Đến ngày Noel rồi.
อันนี้ก็คือ คือบักเปิ้นเนาะคนหล่อเนาะ
คนรออยู่ คนรอต้องมีผู้สาวย่างย่างผู้สาวคนรอนะ
เนาะ เอาเป็นจั่งใดเนาะอันนั้นคือคือ
Là khoa của khoa là đã gói rồi, xong là bố mẹ nào mà muốn thì khoa đi luôn.
บัก มันหัวใจ มันสิตายแล้ว
Thôi anh em ơi, đi thay quần áo
เออเออนี่เห็นบ่
ไฟดี
เห็นบ่อากาศดีเด้อวันนี้เด้ออากาศดีเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้
Mới top bốn đứa đi.
โอ้แดดแดดงามหลายอากาศมื้อนี้อ่าเจอกับหมู่เพื่อหมู่เพื่อนเพื่อนฝูงเนาะกำลังเลิกเรียนเป็นกลุ่มอากาศดีหลายพี่น้องเอ้ย